เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ยังมีชีวิตอยู่
โอ้ ประมาณ ถูกต้อง แม่น
แม่นเนาะ
บวชอยู่ไส อยู่หนองคาย
จัก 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 จัก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวแอน Studio อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่าวแอนก็ได้เดินทางมาบ้านโนนหัง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ซึ่งเคสนี้เป็นมื้อที่สองเนาะ มื้อแรกเนี่ยบ่าวแอนก็ได้เดินทางมาแล้ว มาตามหาคนชื่อพ่ออีหยังวะ
พ่อสอน
พ่อสอนเนาะ
และข้อมูลผิดเพี้ยน
และข้อมูลน่ะเป็นข้อมูลผิดเพี้ยนเนาะ ทางครูบาเพิ่นให้มาบ่ถูกเนาะ แต่อันที่จริงแล้วชื่อของเพิ่นน่ะชื่อพรเนาะ เฮือนข้างวัดเนาะ บ่าวแอนก็สิได้เข้าไปถามข้างในพุ้นแหละ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ เฮาก็จะได้เดินที่แหละไปพุ้นเลยเนาะ ไปถามเพิ่น ก็จะได้พบพ้อนะ เอาเลยเนาะ เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ บ่าวแอนก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางไปเลยเนาะ พุ้นแหละ พุ้นวิวหมู่บ้านเพิ่นเนาะ ข้างหลังบ่าวแอนนี่ก็จะเป็นบ่อนเพิ่นคั่วข้าวเม่ามื้อนั้นแหละ ก็สิมาจุดเก่าจุดเดิมของเฮานี่แหละเนาะ มาเป็นเทื่อที่สองเนาะมื้อนี้ เอาเลยเนาะ ไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ที่ออกพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮาก็จะเข้าไปถามร้านขายเครื่องเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นร้านขายเครื่องของเพิ่นเนาะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวจะออกไปถามในนี้กันเลยเนาะ
นี่เนาะ สิเป็นร้านขายเครื่องเพิ่น
ชื่อพร เป็นผู้ชาย
พร
น้องเพิ่นผู้หญิงเนี่ยชื่อสอน
สบายดีเอื้อย เจ้า
ขออนุญาตถามอันเจ้าชื่อสอน
เจ้าชื่อพรบ่
ฮะ
ชื่อสอนหรือพรเนาะ
สอนบ่
เออ เฮ็ดหยัง
อันอ้ายเจ้าน่ะชื่อพรบ่
เออ
เพิ่นไปทางใดตอนนี้
ไปมาอยู่บ้านน้อยนี่
บ้านน้อย บ้านน้อยอันใกล้ๆนี่บ่ จะไปสู่เมียอยู่หั่นบ่
เจ้าเห็น
ก็คือข้อยมาตามลูกชายเพิ่น หมายถึงว่าลูกชายเพิ่นอยู่ฝั่งไทย แล้วอยากตามหาพ่อนะ เพิ่นเคยได้เมียเป็นคนฝั่งไทยบ่ อ้ายเจ้าเนาะ
เออ เคยได้
เออ แต่ลูกชายของเพิ่นน่ะอยากตามหาพ่ออิหยังประมาณนี้ อยากคุยกันกับพ่อ
อยู่บ้านน้อยพุ้นแหละ บ้านเดิน
บ้านน้อย
ไปทางไหนเนาะ บ้านเดิน
อยู่ทางน้อยอยู่เจ้าไป
บ่อนอันผู้ที่ละลายบ่ แถวๆนั้นน่ะบ่ แถวๆทางเมือ
เออ เออ ทางเมือแหละ ทางเมือลงมาออกไปนี่นะ บ่ได้ไกลนี่ หลักเดียวก็ฮอด
ซื้อ เพิ่นอยู่เฮือนพอดีเนาะ
เอาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นี่บ่าวแอนก็ได้เข้าไปถามเฮือนน้องสาวเพิ่น แต่น้องสาวเพิ่นก็ได้บอกว่า เพิ่นก็บ่ฮู้ปานใดเนาะ เพราะว่า อ้ายเพิ่นนี่ชื่อพรเนาะ น้องเพิ่นน่ะชื่อสอด เพิ่นก็ได้เว้าสู่บ่าวแอนฟังว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ชัดปานใดเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นได้ไปกรุงเทพฯ ตั้งแต่น้อยเนาะ และน้องสาวเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่ามีลูกอยู่ฝั่งไทยหรือบ่เนาะ น้องเพิ่นก็มีแต่ให้คำแนะนำว่าอ้ายเพิ่นน่ะไปสู่เมียอยู่บ้านโนนหางน้อยเนาะ เอาละเนาะ เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา บ่าวแอนก็จะได้เข้าไปถามเฮือนหลังนี้เนาะ เป็นหลังที่ 3 เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นเฮือนเพิ่นหรือบ่ แต่ก็จะได้ถามไปเรื่อยๆ เนาะ สบายดีน้องลา
ไสเนาะ พ่อแม่เพิ่นได้ละ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
อันฮู้จักอันนั้นบ่ล่ะ อันเฮือนอันน้าพร น้าพรนะ
คนชื่อพรน่ะ เจ้ารู้จักบ่
บ่ฮู้
น้องเพิ่นบ่แม่นคนบ้านนี่เนาะ
ไปถามผู้ใด เดี๋ยวเฮือนไปถามผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
ไปถามไงต่อบ่พรแต่ว่า
แม่น ถูกไป
เลยเนาะ เอาละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยบ่าวแอนก็ได้สอบถามน้องสาวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่น้องสาวเพิ่นก็บ่ฮู้ปานใดเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นนี่บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นก็มาสู่ลูกสู่เมียอยู่บ้านอื่น เขาจะเว้ากันได้เนาะ แต่เพิ่นก็ได้ บ่าวแอนก็ได้เว้าเรื่องราวสู่เพิ่นฟัง เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นน่ะไปไทยแต่น้อยๆ จนได้ใหญ่เพิ่นจะกลับมาเนาะ น้องสาวเพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามีลูกมีเมียอยู่พุ้นเนาะ เอาละเนาะ บ่าวแอนก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนเพิ่นเนาะ เพิ่นว่า มีชาวบ้านว่านี่เฮือนนี่เนาะ เฮือนเพิ่นนั่นแหละ ถ้าสิแม่นได๋ ชาวบ้านเพิ่นว่าเพิ่นมาสู่เมียเป็นเฮือนหลังนี้เนาะ กะซั่นเฮาก็จะได้ถ้าถามเพิ่นเนาะ บ่าวพรก็สิว่าก็ได้
สบายดีนะ
สบายดี
สบายดีบ่าวแอน
สบายดี
โดย
โดยเนาะ
ก็คือมื้อนี้น่ะเนาะพี่น้อง ตามหาคนชื่อพร ลูกอยู่ฝั่งไทยน่ะอยากตามหาพ่อ อยากตามหาพ่อ อยากตามหาพ่อเป็นคนฝั่งลาวเนาะ เจ้านี่ชื่อพรเนาะ
แม่น แม่น แม่นจ้ะ
อายุเจ้าจักปีแหละ
46
46 ปี ถือว่ายังบ่เฒ่าเนาะ และขออนุญาตถาม เจ้าน่ะเคยมีเมียเป็นคนฝั่งไทยบ่
เคย
เคยบ่
แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่แถวจังหวัดอำนาจเจริญ บ้านเหล่าพวน ห่างจากอำนาจออกมาทางเขมราฐนี่ประมาณ 17 โล ตำบลเหล่าพวน บ้านเหล่าพวน
โอ้
คันชื่อจริงแล้วนี่ ชื่อเมียนี่ชื่ออนง นามสกุลแสงกระจ่าง
อ๋อ และก็คือข้อยมาในมื้อนี้นะ เอนี่ ลูกชายนะบวชเป็นยาคูอยู่จังหวัดหนองคาย เพิ่นอายุ 35 ปีแล้ว
บ่ตกประเด็น คือสิบ่แม่น 35
หรือว่า 25 ก็บ่แน่ใจ
สิอยู่หม่อง 20 ปลายปีนี่
ประมาณ 25 ปี
อาจสิแม่นเนาะ
ถ้าเกิด 30 นี่คือสิเป็นไปบ่ได้
ฮู้มาแบบคร่าวๆ เนาะอันนี้ แล้วเจ้ามีลูกจักคนอยู่
ผู้เดียว
ผู้เดียว ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย คันสิหม่อง 20 ปลาย 21 25 นี่
แม่นๆ 25 แหละ
สิแม่นเนาะ
เป็นไปได้
25
คัน 30 ขึ้นไปคือสิบ่แม่นดอก
แม่น 35 จนส่ำพ่อเนาะ
แม่น คือคัน 35 บ่แม่น จังได๋ก็บ่แม่นเลย
เพิ่นบอกว่า ນ້ອງພໍ່ນະຊື່ຊອນ.
ແມ່ນ ຖືກ.
ຖືກເນາະ. ແລ້ວກໍຕະກີ້ນະຢູ່ບ້ານ ອັນເລກທີ 75 ບໍ່ ຫຼື
ຕອນນັ້ນຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານວ່າເລກທີເທົ່າໃດ ຫາກຊື່ຊອນນີ້ແມ່ນຢູ່ບ້ານນາງ ອັນນີ້ກໍຍ້າຍອອກມາ ນ້ອງສາວ
ແທ້ໆເນາະ.
ນ້ອງສາວ ແມ່ນ.
ເນາະ ກະໃນທີ່ສຸດກະຈົນພໍ້ເນາະ ບ່າວແອນ.
ມາພໍ້ເພິ່ນເນາະ.
ບ່າວພອນມາສາມມື້ໄດ໋.
ມື້ທີສາມເນາະ.
ມື້ທີສາມ.
ມື້ນີ້ມື້ທີສາມ.
ແຕ່ບ່າວແອນນີ້ເປັນມື້ທີສອງເນາະ ເພາະວ່າວານນີ້ບ່າວແອນຕິດທຸລະໜ້ອຍໜຶ່ງ ເລີຍບໍ່ໄດ້ມານຳບ່າວພອນເນາະ.
ກໍໜີອອກມາຕອນທີ່ຍັງນ້ອຍໆ ກໍຄືນ້ອຍແຫຼະ ໜີຈາກເມຍມາຍັງນ້ອຍ.
ແລະເຫດຜົນເປັນຫຍັງຈັ່ງເລີກກັນກັບເມຍຝັ່ງໄທ?
ຄືມັນບໍ່ຄ່ອຍຖືກກັນຫັ້ນແຫຼະ ກັບຄອບຄົວ ທາງດ້ານຄອບຄົວ ທາງອ້າຍນ້ອງເຂົາເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ຄ່ອຍຖືກ
ກັນ ແບບວ່າທາງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນບໍ່ພໍໃຈບໍ່?
ແມ່ນ.
ແບບບໍ່ມັກຄົນລາວນີ້ບໍ່?
ປະມານນັ້ນ.
ອໍ
ບໍ່ມັກຄົນລາວ.
ກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງອອກມາ.
ແລ້ວຢູ່ນຳກັນກັບເພິ່ນຈັກປີ?
ອາດຊິຢູ່ປະມານ 5 ປີໄດ້.
5 ປີ.
5 ປີ.
ຫຼັງຈາກໄດ້ລູກມາປຶບ ແລ້ວກໍໜີຈາກລູກເລີຍ?
ບໍ່ ຈົນປະມານລູກໜ້າຊິ 2 ຂວບພຸ້ນແຫຼະ ໜ້າຊິໄດ້.
2 ປີເນາະ.
ເພາະຈົນອອກນົມເລີຍເດ້.
ແລະເວລາໜີຈາກລູກແລ້ວ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດລູກບໍ່?
ກໍຄິດເຮັດຫຍັງໄດ້ແຫຼະເນາະ ມັນຢູ່ໄກກັນ. ຕອນນັ້ນກໍຄືຝັ່ງໄທກໍຍັງບໍ່ທັນເປີດເຮັດພາສປອດເປັນທາງການ ຄືຍັງລັກລອບເຂົ້າ ເວົ້າງ່າຍໆ.
ແບບວ່າແຕ່ກີ້ອ້າຍໄປຫາ ໄປລັກລອບເຂົ້າ.
ລັກລອບເຂົ້າ ຄືໝາຍເຖິງກະຫຼົບໆຊ່ອນໆຢູ່ ຖ້າເກີດຊິຖືກໄປຖືກຕ້ອງ ເຂົາບໍ່ອະນຸຍາດຢູ່ແລ້ວ ສະໄໝຕອນນັ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນໆ.
ຄືຍັງບໍ່ທັນພັດທະນາຄືຊຸມື້ນີ້ ເວົ້າງ່າຍໆ ຖ້າວ່າຊຸມື້ນີ້ມັນພັດທະນາພາສປອດແມ່ນບໍ່ລະ?
ແລະໄດ້ໄປຢູ່ບ້ານເມຍຈັກປີ?
ຢູ່ກໍຊິປະມານ 4-5 ປີແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ອຳນາດຍັງບໍ່ທັນເປັນຈັງຫວັດ ອຳເພີອຳນາດ ພ.ສ. 2536 ອຳນາດຕັ້ງຂຶ້ນມາເປັນຈັງຫວັດອຳນາດ ແຍກຈາກອຸບົນເນາະ.
ແລ້ວເຮັດແນວໃດອ້າຍຈັ່ງໄດ້ພໍ້ກັບເພິ່ນ?
ໄປເຮັດປູກໝາກໂມນຳພໍ່ຮັກ ທີ່ຈິງຢູ່ບ້ານໂຄກຄ້າຍນຳພໍ່ຮັກ ທີ່ຢູ່ບ້ານໂຄກຄ້າຍ ທີ່ທາງບ້ານໄກ່ເກ່ຍ ແລ້ວໄປເຮັດໝາກໂມຢູ່ແຖວໆເສົາດິນເຂົາເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເສົາດິນປູກໝາກໂມ.
ກໍເລີຍໄດ້ພໍ້ເພິ່ນເນາະ.
ກໍເລີຍພໍ້ນີ້ ກໍເລີຍຢູ່ແຖວໆນັ້ນ ຢູ່ກິນກັນກໍຊິປະມານ 2 ປີກວ່າໆ ໜ້າຊິເປັນໄປໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະ. ສອງເທື່ອເຮັດນາເດ້ ກໍເລີຍໜີອອກມາເລີຍ.
ແລະ
ບໍ່ພອນຖາມກ່ອນກໍໄດ້.
ແລະໄດ້ພໍ້ຂ່າວລູກຊາຍວ່າລູກຊາຍຢາກຕາມຫານີ້
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງເລີຍ <laughs> ກໍດີໃຈຄືກັນ.
ດີໃຈບໍ່?
ແຕ່ກໍຕ້ອງເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນ ມັນກໍບໍ່ແນ່ນອນຂອງແບບນີ້ເນາະ. ເວົ້າຕົງໆ ກໍເກີດເຫັນ ກໍດີໃຈຢູ່ ເກີດຄວາມຮູ້ສຶກກໍດີໃຈຢູ່ ດີໃຈຢູ່.
ເພິ່ນວ່າ ຖ້າວ່າບ່າວພອນຕາມພໍ້ແລ້ວເພິ່ນນະຊິມາຢ້ຽມຢາມທາງເຈົ້າ.
ກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ. ເວົ້າງ່າຍໆ.
ແລ້ວບ່າວແອນຂໍອະນຸຍາດຖາມເລີຍແລ ເລື່ອງນີ້ຫາໄດ້ບອກສູ່ເມຍທາງນີ້ຮູ້ບໍ່ວ່າເຄີຍມີເມຍ? ບາງທີຢ້ານຜິດກັນຫັ້ນນະ.
ບໍ່ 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 ບໍ່ຜິດດອກ ກໍເຄີຍ
ຢ້ານວ່າປຸບປັບມາພັດ ອ້າວ
ເຄີຍເວົ້າຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ໜ້າຊິເປັນມາແບບນີ້ຫັ້ນນະ ກໍເຄີຍເວົ້າ ເຄີຍ
ເຄີຍເວົ້າສູ່ເພິ່ນຟັງເນາະ.
ເຄີຍເວົ້າ
ກໍເລີຍໄດ້ຂໍຖາມໄວ້ກ່ອນ ຕົວນີ້
ກໍແມ່ນ
ແຕ່ວ່າຢ້ານເກີດເຫດຜິດກັນທາງຄອບຄົວທາງ ອ້າຍເພິ່ນເນາະ ຄັນວ່າກໍໄດ້.
ແມ່ນໆ ໄດ້ ໄດ້ ຖ້າເພິ່ນຊິມາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ແຕ່ທາງຢາກຮູ້ຄືກັນວ່າແມ່ນບໍ່ ຫຼືບໍ່ແມ່ນ.
ດຽວຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວພອນຈະໂທວິດີໂອຄໍຫາລູກຊາຍເພິ່ນເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າໃນໝູ່ບ້ານນີ້ຊິມີສັນຍານຫຼືບໍ່. ຈາກທີ່ບ່າວພອນເຊັກສັນຍານຫວ່າງມານີ້ກໍມີປະມານ 1 ຂີດ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໂທຄຸຍກັນໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍວ່າສອບຖາມເພິ່ນໄປກ່ອນເນາະ. ເຊິ່ງຫ່າງກັບລູກຊາຍນີ້ໂຢ ປະມານບໍ່ແມ່ນ 20 ປີແລ້ວບໍ່?
ປະມານ
20 ກວ່າແລ້ວເນາະ.
20 ກວ່າເລີຍ ປະມານ 28 22 ໄດ້
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ຄັນອາຍຸບໍ່ຢູ່ປະມານ 25 ນີ້ກໍຊິຢູ່ໝ່ອງ 23 ປີ ຫຼື 22 ປີຫ່າງ.
ແຕ່ກີ້ຫາ ຕອນປະຮ້າງກັບເມຍຜູ້ຢູ່ໄທຫາ ອ້າຍອາຍຸຈັກປີ?
ໜ້າຊິຢູ່ປະມານ
20 ກວ່າບໍ່?
ເອີ ຕອນນັ້ນຍັງໜຸ່ມຢູ່ ຕອນອອກໄປຕອນນັ້ນ
ຍັງໜຸ່ມຢູ່ເນາະ ຕອນປະຢ່າຮ້າງກັບສາມີ
ປະມານ 20 ປາຍປີນີ້ແຫຼະ.
ແລະໝາຍເຖິງວ່າສາເຫດທີ່ມາຈາກໄທນະ ບໍ່ຖືກກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງທາງເມຍ.
ກໍແມ່ນແດ່ ເພາະຢູ່ກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງມັນກໍຢູ່ລຳບາກແດ່ ເພາະວ່າມັນເປັນຄືເຂົາຕ້ອງຫ້າມຢູ່ບຸກຄົນຕ່າງດ້າວຢູ່ແລ້ວ ກໍຊິມາມອງໃນຈຸດໜຶ່ງ ກໍບໍ່ຖືວ່າ ຂະໜາດທາງຍາດເຂົານີ້ກໍໄປເກີດບໍ່ຖືກ ກໍສາມາດຢູ່ໄດ້ ຖ້າທາງການໃຫ້ຢູ່ໄດ້ ເວົ້າງ່າຍໆ.
ແຕ່ວ່າພີ່ນ້ອງທາງເມຍເດຊະ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ພີ່ນ້ອງທາງເມຍກໍດີຢູ່ ກໍບາງເທື່ອມັນກໍມີບ້າງທີ່ເຂົາບໍ່ພໍໃຈ ແຕ່ຊິໃຊ້ຊີວິດຢູ່ແບບນັ້ນມັນລຳບາກເນາະ.
ແລະເມຍໄດ້ດີກັບເຮົາຢູ່ບໍ່ຊະ?
ກະມີທັງດີທັງບໍ່ດີຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄົນທີ່ທຳກັນເວົ້າງ່າຍໆຫັ້ນແຫຼະ ຫາກແຕ່ວ່າເຮົາຊິໃຊ້ສິດຫຍັງຄືມັນ
ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ຄືຕອນນີ້ ຄືຕອນນີ້ເຮົາເຮັດພາສປອດໄປ ມັນໃຊ້ສິດໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ແຕ່ກີ້ເຮົາຊິໄປອອກລູກ ຫຼືຊິໄປທຳທຸລະກິດແບບໃດກໍແລ້ວແຕ່ ມັນບໍ່ມີບັດປະຊາຊົນ ຫຼືບໍ່ມີຫຍັງ ມັນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຢູ່ໃນທະບຽນບ້ານເຂົາ ຄືບໍ່ມີສິດຫຍັງທັງນັ້ນ.
ໄປບອກວ່າເຮົາເປັນຄົນຕ່າງດ້າວເນາະ ເວົ້າກ່ອນ.
ແຕ່ຕອນອອກໄປຄອດລູກນີ້ກໍຕ້ອງໃຊ້ສິດ ກໍອາໄສບັດຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານໄປຄ້ຳປະກັນຢູ່ໂຮງບານອຳນາດຈະເລີນ.
ແຕ່ໃຊ້ບັດທາງເມຍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ທາງເມຍກໍໄດ້ ແຕ່ເມຍແລ້ວເຂົາກໍຕ້ອງຖາມວ່າພໍ່ມີບັດບໍ່ ໝາຍເຖິງວ່າຖ້າບຸກຄົນຕ່າງດ້າວປຶບ ເຂົາກໍຊິຖາມຫາເອກະສານ ແຕ່ຕອນນັ້ນທາງລາວທາງໄທເຂົາກໍບໍ່ເປີດເຂົ້າໄປ.
ຢ້ານວ່າ
ເຮົາເຮັດເອກະສານຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເອົາບັດເມຍຢັ້ງຢືນລະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຢັ້ງຢືນກໍສ່ວນຂອງເມຍ ແຕ່ເກີດວ່າເຂົາຕ້ອງ
ພໍ່ກໍຕ້ອງ ຜູ້ໃດເປັນພໍ່.
ແມ່ນ ມັນກໍຕ້ອງຂຶ້ນນາມສະກຸນພໍ່ລູກ <laughs> ມັນຕ້ອງເປັນເຫດນີ້.
ຄິດວ່າເນາະ ເອົາບັດໜຶ່ງຊິແລ້ວສອງຄົນບໍ່ແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ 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 ມັນຕ້ອງເຮັດ
ເພື່ອຄວາມຊັດເຈນເນາະ ຄັນວ່າ
ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ. ຖ້າເກີດວ່າກໍຢູ່ໄປກໍໝາຍເຖິງລັກລອບຢູ່.
ໂອເຄເນາະ ກໍຄືຕອນນີ້ນະ ບ່າວພອນຈະໃຫ້ເພິ່ນຄຸຍກັນກັບລູກຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າສັນຍານຊິມີບໍ່ພາຍໃນໝູ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພ້ອມແລ້ວບໍ່ທີ່ຈະຄຸຍກັບລູກຊາຍ?
ພ້ອມ ພ້ອມ.
ຕຽມໃຈແລ້ວບໍ່? ເບິ່ງ ອັນນີ້ບ່າວແອນຂໍຖາມກ່ອນ ຖ້າເຫັນໜ້າລູກນີ້ ຊິບໍ່ນ້ຳຕາຕົກບໍ່?
ມັນກໍທຳມະດາ.
ຫຼືວ່າເປັນເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ລ້ຽງ ບໍ່?
ຍັງ ກໍ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເພິ່ນເນາະ.
ມັນຍັງບໍ່ແນ່ໃຈວ່າມັນແມ່ນຫຼືບໍ່.
ອໍ ເພິ່ນຍັງບໍ່ແມ່ນ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນຄຸຍກັນເນາະ ວ່າເນາະ.
ມັນ <laughs> ເພາະມັນຫ່າງກັນຫຼາຍປີ ມັນເປັນໄປໄດ້ບໍ່ເນາະ? ໂອເຄ ຕ້ອງຖາມຈາກເຂົາກ່ອນວ່າຄືແບບໃດ ຕົ້ນປາຍສາເຫດ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນການເສຍເວລາ ບ່າວພອນກໍຈະ
ລົມກັບລູກເພິ່ນເນາະ.
ໃຫ້ເພິ່ນຄຸຍກັບລູກເພິ່ນເນາະ. ໂອເຄ ນັ່ງຖ້າ.
ເລື່ອງດີໃຈນີ້ດີໃຈຢູ່ ມັນເປັນໄປໄດ້ບໍ່ ຫຍັງປະມານນີ້.
ດຽວຊິຕັດມາທີ່ອັນນັ້ນເລີຍ. ອັນນີ້ເດີ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງເດີ ນີ້ ຂໍ້ມູນທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາເດີ. ນີ້ ດຽວໃຫ້ຟັງສຽງກັນແລ້ວກັນເນາະ. ເຈົ້າອ່ານໂຕໄທເປັນບໍ່? ນີ້ໆ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວພອນກໍຈະໃຫ້ເພິ່ນຄຸຍກັນທາງລາຍ ສັນຍານມີຢູ່ດອກຂີດໜຶ່ງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິວິດີໂອຄໍກັນໄດ້ບໍ່ເນາະ.
ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ
ຕ້ອງລອງເບິ່ງເນາະ.
ລອງເບິ່ງ.
ບ່າວພອນໃຊ້ຫຼັກຫຍັງ? ຫຼັກ 7 ຫຼືຫຼັກ 9?
ຫຼັກ 9.
ເພິ່ນບວດເປັນພະບໍ່ຕົວນີ້?
ເພິ່ນບວດເປັນພະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ເປີດກ້ອງແດ່ໄດ້ບໍ່ນໍ? ຕອນນີ້ນະ ທາງບ່າວພອນນະ ໄດ້ມາຮອດອັນເຮືອນພໍ່ຂອງເຈົ້າແລ້ວເດີ.
ໜ້າຕາຄ້າຍກັນຢູ່ເນາະ.
ນີ້
ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່?
ເອົ້າ ຜົມຄືບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນ ຢ່າເພິ່ງ ກ້ອງມັນບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນຊັດຢູ່.
ກ້ອງຂອງເພິ່ນເນາະ ແລ້ວຈັ່ງວ່າບໍ່ເຫັນ ຄືກ້ອງຊັດຢູ່.
ເອົ້າ ຊັດຫຼາຍ.
ໂອ້ ມັນກໍຫຼາຍປີເນາະ.
ຊັດຢູ່.
ໜ້າຕາເພິ່ນກໍຄ້າຍກັນຢູ່ເນາະ.
ບວດຈັກປີແລ້ວຊະ? ເພິ່ນບວດ ໄປບວດຈັກປີແລ້ວ? ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຍິນ. ບວດໄດ້ຈັກປີ? ສັນຍານບໍ່
ໄດ້ 3 ປີແລ້ວ.
3 ປີແລ້ວ. ແມ່ເຈົ້າຢູ່ຈັ່ງໃດຊະ?
ດຽວເຈົ້າເວົ້າແລ້ວເຈົ້າຢຸດ ສັນຍານມັນດີເລ.
ແມ່ກໍສະບາຍດີ.
ຢູ່ວັດໜອງຄາຍ.
ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจเนาะ ເພິ່ນເວົ້າບໍ່ອອກເນາະ.
ດີໃຈເນາະ ตื้นຕັນຄືກັນ ບໍ່ນຶກວ່າຊິໄດ້ພໍ້ເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍຄິດເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍຄິດຊ້ຳ ກໍດີໃຈຢູ່ ບອກບໍ່ຖືກຄືກັນ.
ເປັນເວລາ 23 ປີບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ປະມານ 23 ປີ.
3 ປີ.
23
3 ປີ ແຕ່ລູກຂອງເພິ່ນ 31 ປີ.
31 ຄັບ ແມ່ນແຫຼະ ທາງແມ່ນີ້ແມ່ນຄັບ ເພາະວ່າຕອນອອກມານີ້ຊິຈຳຫຍັງ
ຕັ້ງແຕ່ບ່າວແອນເກີດ
ເນາະ. ກໍແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ບ່າວແອນເກີດແຫຼະ.
ອໍ
ບໍ່ເຄີຍຄິດວ່າຈະໄດ້ພໍ້ລູກເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍຄິດ ບໍ່ເຄີຍຫຍັງ ກໍບໍ່ໄດ້ຄິດແບບວ່າ ກໍຄືອອກມາແລ້ວກໍຕ່າງຄົນຕ່າງຢູ່ ນຶກວ່າພໍ່ແມ່ທາງຄອບຄົວເພິ່ນອາດຊິດູແລກັນໄດ້ຢ່າງດີ ກໍເລີຍ ทางนี้ก็คือเป็นคนไปอยู่แล้ว บ่ค่อยได้อยู่บ้าน กะเพิ่งมาอยู่บ้านได้ 4 ปี ตอนนั้นไปประจำอยู่กรุงเทพฯ ตั้งแต่ห่างกับแม่เขา ตอนนี้ของกรุงเทพฯ
ก็ทำงานกรุงเทพฯตลอด
ตลอด
อันนี้เฮือนเจ้าแท้ๆ เนาะ
แม่น
กับเมีย
กับเมีย คือเฮือนของเมีย ตัวนี้ตัวหลังนั้น ตัวนี้คือ
ตัวนี้เฮือนที่ออก
แม่น เพิ่งเฮ็ดแล้ว
เฮือนเมียเนาะ
ปีหว่างนี้แหละ หว่าง 3 ปี 4 ปีนี่แหละ
แต่ตอนนี้พ่อสร้างครอบครัวใหม่นะ มีลูกจักคนแล้ว
สาม ผู้หญิงสอง ชายหนึ่ง
สามเนาะ
แม่น
ลูกก็ใหญ่เบิดเลยเนาะ
ใหญ่ ใหญ่ก็ประมาณ 2 ปีกว่า ลูกหลา ผู้ที่สองก็สิประมาณ 5 ปีนี่แหละ ผู้ชาย ลูกกกนี่ 12 ปี 13 ปีจะเข้ามาแล้ว ห่างกันอยู่
พอแล้วเนาะ
แม่น กะเพิ่นมาเยี่ยมก็ดีใจอยู่ เพิ่นบวชเป็นพระ ก็บ่คิดว่าสิพ้อ จั่งใดก็ยังคิดฮอดคือเก่านะ หากเฮ็ดจั่งใดล่ะ หนึ่งคืออยากคิดฮอด อยากไปก็คือหนึ่ง เรื่องเงินเรื่องทองแหน่ มันอาจสิ
และทางพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าทางสามีเพิ่นน่ะได้เสียแล้วเนาะ
เออ
สามี
เออ ทางสามีอันของผัวใหม่เพิ่นยังแต่แม่ แม่อยู่ผู้เดียว เพิ่นว่าซี้
อัน ส่วนแล้วภรรยาเก่าเจ้านี่ก็อายุเจ้านี่บ่
บ่ น้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อย ประมาณ 20 จักปีบ่เฮ้ย จักปีบ่เฮ้ย ประตูประมาณ 30 ได้บ่ ฮะ 34 <laughs> ยังรุ่นน้องอยู่ <laughs> 34 แม่นแหละ ตามที่ข้อมูลพระเพิ่นให้มานี่คือแม่นแท้ ยอมรับอยู่
ก็ชื่อเล่นก็แม่นเนาะ
แม่น ยอมรับ
ตรงประเด็นเลยเนาะ
ตรงประเด็นที่เพิ่นเอ่ยมา แม่ของเพิ่นก็ถูกต้อง นามสกุล ชื่อเล่นชื่อออม ชื่อจริงอนง ถูกตามนั้น
แล้วก็ยังจำชื่อเล่นชื่อจริงเพิ่นได้อยู่เนาะ
ได้เบิด ของอยู่มาก็ ตอนที่อยู่กับเพิ่นก็หลายปีอยู่ 4-5 ปีนั่นแหละ อยู่นำกัน ก็เป็นพ่อฮักแต่งให้อย่างดีคือกัน ตอนนั้นถอดค่าสินสอดแม่ของเพิ่น เขาไปอยู่นำพ่อฮัก ไอ้กำนันพันธุ์อยู่แถวบ้านโคกค่ายนะ เพิ่นเลยแต่งให้เป็นลูกฮักเพิ่น ก็หลายปีคือกัน ได้ไปตั้งแต่อายุ 10 ปลายปีบ่ ออกจากโรงเรียนแล้วก็หนีออกไปเลย <laughs> ไปยังน้อยๆ แหละ ตั้งแต่เงินเดือน เข้าไปเงินเดือนแค่ 600 บาท
แต่ลูกเพิ่นเห็นพ่อนี่น้ำตาเพิ่นตกได้
ตกแหละ เพิ่นจะตื้นตัน เว้าบ่ออกเลยได้ ก็บ่นึกว่าเพิ่นสิตามหาปานนี้ เว้าง่ายๆ ซะ ที่จริงทางนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ อยากไปแวะก็ย้านเกรงใจทางครอบครัวใหม่
แล้วก็ยังจื่ออยู่บ่ บ่อนเฮือนหั้นใด
จื่อ นาเพิ่นหม่องเคยเฮ็ด จื่อเบิดแหละ คือนึกภาพนี่ยังติดตาอยู่ตลอด เอาง่ายๆ นะ บ่เคยลืม บางครั้งก็ได้แค่คิด ก็ดีใจอยู่เพิ่นตามหา
ວັນເວລາບໍ່ໄດ້ຢຸດຢັ້ງ ຄວາມຜ່ານໄປເລື້ອຍໆ.
ປົກກະຕິເພິ່ນ 30 ຈົນບວດເປັນພະຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ຈາກມາກໍບໍ່ເຄີຍວ່າຊິຖາມຂ່າວຖາມຄາວ ບໍ່ເຄີຍວ່າຊິໃຫ້ຂ່າວເລີຍ ບອກຕົງເລີຍ ກໍເໝືອນຕາຍໄປຢ່າງທີ່ເພິ່ນວ່າແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຄິດວ່າຈະພໍ້ລູກເນາະ.
ງ່າຍໆ ເຄີຍຄິດ
ແບບວ່າລູກນີ້ຈັ່ງໃດກໍຕາມຫາພໍ່ໄດ໋ ຖ້າບ່າວແອນເຄີຍເຫັນ.
ແມ່ນ.
ເຖິງພໍ່ຈະຖິ້ມລູກ ແຕ່ລູກກໍທ້າວຫາພໍ່.
ແມ່ນ.
ບ່າວແອນເຄີຍເຫັນຫຼາຍ ຫຼາຍຄົນແລ້ວ.
ເພິ່ນຍັງຄິດວ່າເປັນພໍ່ ເພິ່ນຈຶ່ງຕາມຫາ. ແມ່ນ. ກໍດີໃຈຢູ່ ເພາະວ່າຜູ້ກຳເນີດ ທີ່ຈິງ
ເຖິງເຮົາຊິຖິ້ມເພິ່ນໄປແທ້ໆ ເພິ່ນກໍຕາມຫາ.
ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ລ້ຽງເພິ່ນເນາະ ຕາມຫຼັກແລ້ວຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ. ເຖິງຊິບໍ່ໄດ້ລ້ຽງເພິ່ນກໍຕາມຫາໄດ໋. ເພິ່ນຕາມຫາແບບວ່າຜູ້ໃຫ້ກຳເນີດເພິ່ນເກີດມາ.
ແຕ່ລຳບາກຕອນຊ່ວງເພິ່ນແລກເກີດ ອັນນີ້ລຳບາກມາກເລີຍ ເພາະວ່າມັນໃຊ້ສິດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຕອນແມ່ມັນເຈັບນີ້ ຄືຢາກໄປໂຮງບານກໍລຳບາກໃຈ ເພາະວ່າຕ້ອງຕາມຫາເອກະສານ ຕ້ອງເອົາຂອງພໍ່ບ້ານ
ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານບໍ່
ຄ້ຳປະກັນເອົາ ຈັ່ງໄດ້ອອກມາ. ມັນລຳບາກຢູ່ການຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າມັນຢູ່ງ່າຍໃນຊ່ວງນັ້ນ ອາດຊິເປັນໄປໄດ້ຢູ່ຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ບວດ ເພິ່ນບວດເປັນພະໄດ້ຈັກປີ? 3 ປີບໍ່ ຫຼື 4 ປີ? 3 ປີເນາະ ປະມານນັ້ນ ຈາກນີ້ໜອງຄາຍ.
ກໍເພິ່ນວ່າຊິມາໄວໆນີ້.
ໄດ້ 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 ຍິນດີຕ້ອນຮັບ.
ດຽວຖ້າວ່າເພິ່ນມາ ເພິ່ນກໍຊິພາເພິ່ນມາແວະ.
ໄດ້ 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 ຍິນດີ. ເປັນຫຍັງ ກໍບໍ່ມີບັນຫາ ມາກໍມາໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຂອບໃຈໝູ່ເຈົ້າຫຼາຍໆ ຄືກັນທີ່ນຳຫາໃຫ້ຮູ້ຈັກ.
ເອົາລະເນາະ ບ່າວພອນ ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກະມີຫຍັງເນາະ ຢາກຝາກ?
ກະບໍ່ມີຫຍັງ
ຫາລູກຫັ້ນນະ
ແຕ່ຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງ.
ໄດ້ຮູ້ວ່າ ພໍ່ໄດ້ຮູ້ລູກ ລູກໄດ້ຮູ້ພໍ່ ມີຫຍັງຢາກຝາກເຖິງລູກເນາະ?
ມີແຕ່ຄວາມຄິດຮອດ.
ມີແຕ່ຄວາມຄິດຮອດ.
ດີໃຈ <laughs> ທີ່ເພິ່ນຍັງເອີ້ນວ່າພໍ່ ເວົ້າງ່າຍໆຊະໄປ ເພາະວ່າທາງນີ້ກະຫ່າງມາກໍຫຼາຍປີ ກໍບໍ່ໄດ້ດູແລເພິ່ນ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ.
2 ປີເນາະລູກ
ຕອນອອກ ແມ່ນ ຕອນນັ້ນ 2 ປີ
2 ປີກໍໃຫຍ່ແລ້ວ.
ຄືວ່າເພິ່ນກໍຍ່າງໄດ້ເນາະ.
ກະຍ່າງໄດ້ ຫັດຍ່າງກໍພໍດີເປັນຕາໜ້າຮັກ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ແມ່ນ ທີ່ລຳບາກການທີ່ ແຫຼະ ຄັນວ່າກໍຫັດເອີ້ນພໍ່ ພໍ່ເອີ້ນຫຍັງວ່າຊີ້ນະ.
ແມ່ນ
ຍາມຊີ້ແຫຼະ ກໍຄືຕອນນັ້ນລຳບາກແທ້ແຫຼະ ຕອນອອກຈາກມາແຕ່ຈຳໃຈຕ້ອງໄປ ສິ່ງທີ່ຢູ່ບໍ່ໄດ້ຕ້ອງໄປ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິແກ້ໂຕດອກ ແຕ່ຕອນນັ້ນມັນບີບບັງຄັບ ສະຖານະການບີບບັງຄັບ ທັງຕຳຫຼວດ ທັງອີ່ຫຍັງແດ່ ການຫຼົບໆຊ່ອນໆ ມັນກໍບໍ່ຄືສະໄໝຕອນນີ້ ເອົາງ່າຍໆຊະ.
ນ້ອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວແອນກໍໄດ້ຕາມຫາພໍ່ເພິ່ນ ໄດ້ພົບໄດ້ພໍ້ແລ້ວເນາະ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ຕາມຫາສອງເທື່ອສາມເທື່ອກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ ບ່າວພອນ. ບັດນີ້ກໍໄດ້ພົບພໍ້ແລ້ວ ດີໃຈບໍ່ໄດ້ເຫັນລູກ?
ດີໃຈ ດີໃຈ.
ບ່າວແອນກໍດີໃຈນຳຫຼາຍໆເດີ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ເພິ່ນກັບລູກນີ້ກໍໄດ້ຫ່າງຫາຍກັນກະ ເພິ່ນກັບລູກນີ້ໄດ້ຫ່າງຫາຍກັນກະຈັກປີເນາະ?
23 ປີ.
23 ປີເນາະ. ເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າຊິພໍ້ເພິ່ນນະ?
ບໍ່ເຄີຍຄິດເທື່ອເລີຍ.
เอาละเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ บ่าวแอนก็ดีใจนำเพิ่นหลายๆ หั้นแหละ ที่เพิ่นได้พ้อลูกหั้นแหละ สุดท้ายนี้บ่าวแอนก็จะขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ สบายดีและสวัสดี
สบายดี